สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้มาพบกับครูเฟยอีกแล้วนะครับ สัปดาห์นี้นะครับครูเฟยจะสอนวิชาพละนะครับ เกี่ยวกับลักษณะท่าทางในการวิ่งนะครับท่าทางในการวิ่งนะครับ มีทั้งต้องมีท่าทางอย่างไรนะครับ เดี๋ยวนักเรียนไปดูคลิปนี้กันเลยครับ
ผมนาวาอากาศโทวิษณุโสภานิช นักกรีฑาวิ่งผลัดเหรียญทองสี่ร้อยเมตรกีฬาเอเชียนเกมครับ มีหลายคนสงสัยว่าการวิ่งยังไงให้ถูกต้องวิ่งยังไงให้เร็วเช่นการแกว่งแขนการยกเข่าการโล้ตัววันนี้ผมจะมีเทคนิคในการวิ่งถูกต้องมาแนะนำครับ สำหรับท่าพื้นฐานในการวิ่งท่าที่หนึ่งที่สำคัญที่นิยมวิ่งกันคือหนึ่ง หัวนะครับตาต้องมองตรงนะครับไม่ก้มหน้าไม่เงยหน้านะครับ ส่วนท่าที่สองนะครับเริ่มจากหัวมาแล้วก็มาแขนนะครับปล่อยแขนทำสบายๆนะครับแขนล็อกเป็นมุมฉากนะครับทั้งข้างหน้า และข้างหลังนะครับล็อกเป็นมุมฉากนี้นะครับแขนเป็นมุมฉากนะครับ ต่อไปอันที่สามนะครับมือนะครับต้องแกว่งนะครับแนวเดียวกับหัวไหล่นะครับแนวเดียวกับหัวไหล่นะครับเอาน้องแกว่งให้ดูครับแกว่งแนวหัวไหล่โอเคครับ บางคนที่แกว่งผิดนะครับดูนะครับแกว่งอย่างนี้เหมือนการฝัดข้าวนะครับดูครับแกว่งอย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกการฝัดข้าววิ่งเอียงข้างอย่างนี้มันก็จะทำให้แรงไปด้านข้างไปด้านข้างไม่ไปข้างหน้านะครับ ต่อไปนะครับพอได้นี่แล้วก็คือมาที่ลำตัวนะครับเวลาวิ่งนะครับต้องลดตัวไปข้างหน้านะครับเดี๋ยวน้องวิ่งยกเข่าสูงแล้วลดตัวข้างหน้าครับอยู่อยู่ที่นะครับเนี่ย โอเคครับพอบางคนวิ่งที่วิ่งไม่ดีนะครับเพราะตัวแอนไปข้างหลังนะครับมากๆทำให้การวิ่งมีปัญหาน้ำหนักตัวจะจะเขาเรียกว่าใช้พลังงานมากนะครับ ลำตัวได้แล้วนะครับต่อไปคือสะโพกนะครับสะโพกเนี่ยต้องเป็นเส้นตรงนะครับสะโพกต้องเป็นเส้นตรงนะครับลองวิ่งเข่าสูงดูครับวิ่งเข่าสูงดูนะครับลองดูครับสะโพกจะเป็นเส้นตรงก็อยู่กับพื้นนะครับอ้าวพอครับบางคนวิ่งแล้วเหมือนนั่งเก้าอี้ ลองลองทำอย่างนี้ดูดิเนี่ย สะโพกหักนะครับการก้าวขาจะสั้นนะครับไม่มีคุณภาพนะครับไม่มีคุณภาพนะครับนี่เขาเรียกว่าการนั่งเก้าอี้นะครับวิ่งท่านี้ผิดนะครับ ต่อไปนะครับพอเริ่มมาสะโพกแล้วเริ่มต่อมาก็คือหัวเข่าครับเข่านะครับมีหน้าที่ยกนะครับยกเข่ามาครับ นี่ครับยกเข่าใช้สะโพกยกนะครับ เป็นมุมถ้าวิ่งระยะสั้นอาจจะใช้เป็นมุมฉากนะครับถ้าวิ่งระยะไกลก็อาจจะมุมสี่สิบห้าองศาต่ำขึ้นหน่อยนะครับนะครับท่าต่อไปคือการ ยกแล้วก็เหยียดขาบางคนวิ่งช้าไม่เร็วเพราะว่ายกเข่าแล้วก็วางกับพื้นเลยยกเข่าแล้ววางกับพื้นเลยก้าวก็จะสั้นนะครับ ต่อไปนะครับข้อเท้านะครับข้อเท้าลงมาครับ หลายคนไม่เข้าใจเรื่องการวิ่งแล้วข้อเท้าควรทำยังไงข้อเท้านี่จะต้องล็อกนะล็อกชี้ขึ้นฟ้า หลายคนวิ่งอย่างนี้นะครับวิ่งอย่างนี้วิ่งอย่างนี้ทำให้วิ่งเขาเรียกว่าเบรกความเร็ววิ่งแล้วทำให้วิ่งช้านะครับถ้าล็อกข้อเท้าปุ๊บเนี่ย ใช้ฝ่าเท้าตรงนี้ตบพื้นวิ่งจะมีความเร็วมากนะครับ A run A run ตบฝ่าเท้าฝ่าเท้านะครับโอเคทำ B run ครับ B run B run เหยียดนะยกเหยียดตบนะครับยกเหยียดตบนะครับโอเค นี่คือขั้นตอนทั้งหมดในการวิ่งวิ่งอย่างนี้แล้ววิ่งเร็ววิ่งอย่างนี้แล้วมีประสิทธิภาพครับ
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้ดูลักษณะท่าทางในการวิ่งไปแล้วนะครับส่วนสัปดาห์นี้นะครับคุณครูเฟยก็จะขอจบการเรียนวิชาพละเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ